มื้อเที่ยงนะคะแต่ตอนนี้จะบ่ายสามแล้ว นะคะ มื้อเที่ยงของดิฉันแต่ตอนนี้จะบ่ายสามแล้วเดี๋ยวดิฉันทานเสร็จฉันก็ไปรับลูกชายพอดีเลยนะคะเพราะว่าลูกชายเลิกเรียนสามอ่าบ่ายสามนะคะ ลูกชายเลิกเรียนบ่ายสามค่ะ น้ำเงี้ยววันนี้ทำเองนะคะ ทานกับอะไรคะนี่ทานกับเอ่อ นี่ผักนิดๆหน่อยๆค่ะนะคะ มีผักนิดๆหน่อยๆทานคู่กับผักสดนะคะ อากาศที่นี่ตอนนี้ค่อนข้างร้อนนะคะที่อื่นเป็นยังไงบ้างคะร้อนไหมคะ ที่นี่ค่อนข้างร้อนค่ะ นะคะ ไก่ไม่อยากเข้าเฟรมอีกแล้ว ไก่มันโง่ อยากเข้าเฟรม ที่อยากจะพูดอะไรให้ฟังนะคะแต่ก็ไม่พูดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าหมิ่นประมาทและดูถูก ไม่พูดดีกว่า คนมีเขาไม่อวดคนดีเขาไม่ว่าใคร ให้เรารู้อยู่แก่ใจและรู้ในใจก็พอ ปกติเป็นคนไม่ค่อยสนใจใครนะคะ เพราะว่าเอาตัวรอดได้ ก็เลยไม่ค่อยสนใจใครเท่าไหร่ ไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งคนอื่นแบบ จริงๆจำเป็นจริงๆจะไม่ยอมพึ่งใครเพราะว่าช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็เอาตัวรอดได้ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองเอาตัวรอดได้ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆแบบหนักหนาจริงๆจะไม่ยอมพึ่งคนอื่น เพราะว่ามันจะไร้ค่ามากตัวเองไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าพึ่งตัวเองยังไม่ได้เลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้รู้สึกว่าไร้ค่ามาก ก็เป็นคนแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยสนใจใครสักเท่าไหร่ ไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นไม่แล้วก็ไม่สนใจใครด้วย แมลงวันเยอะมากเลยค่ะ หน้าร้อนเป็น อะไรที่แมลงวันเยอะมาก ในบ้านอย่างเงี้ย เราต้องซื้อมุ้งประตูมาปิดไว้ ถ้าไม่มีมุ้งประตูเนี่ยแมลงวันเอ้ยแมงอะไรเข้าบ้านเวลาเราอยู่ในบ้านใช่ไหม แมลงวันวิวแวววิวแวววิวแวว เพราะฉะนั้นหน้าบ้านฉันฉันจะซื้อมุ้งประตูมาติดไว้ กันแมลงวันแกงแมลงต่างๆนะคะ ทำไมถึงไม่เอาจานมาใส่ <laughs> อืม ทำไมไม่เอาจานมาใส่เนาะ ไม่เป็นไรค่ะใส่ใส่แบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรง่ายๆ เป็นคนง่ายๆนะคะ เป็นคนง่ายๆ